โอเคนะครับสำหรับหวยลาวพัฒนาวันจันทร์นี้นะครับวันจันทร์นี้ที่ ยี่สิบสาม นะครับ สิงหา เราสังเกตดูเลยนะครับเอาตั้งแต่งวดนี้นะครับ ก่อนคลิปที่แล้วก็คือจะเป็นสูตรคี่คู่นะครับก็คืออันนี้คือบนนะครับสูตรบนเน้นบนนะครับห้าสี่นี่หมายถึงว่า สาม ห้าสี่จาก จากสามตัวบนนะครับอย่าสับสนไม่ใช่ล่างนะครับ ตัดมาให้เห็นง่ายๆว่าสองตัวบนนะครับเริ่มที่ห้าสี่สังเกตนะครับ ห้าสี่ ห้าสาม ก็คือตั้งแต่งวดนี้งวดนี้ไปเลยนะครับ จะมีเลขอยู่สามตัวก็คือสาม สี่ ห้าเอาไปรูดนะครับสาม สี่ ห้าเห็นไหมครับเข้าสี่ ห้า สาม สี่ ห้าเข้าสาม ห้า สาม สี่ ห้าเข้าสี่ สาม สี่ ห้าเข้าห้า สาม สี่ ห้าเข้าสามงั้นงวดต่อไปก็ต้องมีสาม สี่ ห้านะครับ อย่าลืมนะครับหวยลาวพัฒนาวันจันทร์นี้ ยี่สิบสาม รูดบนบนนะครับสาม สี่ ห้า เห็นไหมครับเอาอีกทีนึงนะครับนี่ครับสาม สี่ ห้าเนี่ยติดสาม ห้านี่ติดสี่ตัวหนึ่งอันนี้ติดห้าตัวหนึ่งนี่ครับแทบจะเรียนเลยนะครับเนี่ยสาม สี่ ห้าฉะนั้นงวดต่อไปงวดวันนี้ก็น่าจะเป็นสี่กับห้านะครับ สี่กับห้าทีนี้จะเน้นอะไรเน้นห้านะครับเพราะว่าสูตรคี่เดินมาดีมากคี่คี่คี่มีแต่เลขคี่นะครับนี่เก้า เก้า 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 ห้า สาม สี่เอ้ยโทษเก้าแล้วก็เจ็ดคี่ฉะนั้นโอกาสที่จะเป็นห้านี่สูงมากเลยนะครับ แต่ก็อันนี้คนละสูตรนะครับอันนี้คือสาม สี่ ห้ารูดนะครับ อ่า นะครับสาม สี่ ห้าบนนะครับเน้นบนบนหวยลาวรูดสามรูดสี่รูดห้าบนขอบคุณครับ